เคยไหมครับกับความรู้สึกที่ว่า โอ้ย วันนี้มันหนักจัง เหนื่อย เหนื่อยจนแบบอยากจะพอแล้ว หยุดทุกอย่างไว้ตรงนี้เลย
อืม เข้าใจเลยค่ะ
หรือบางทีก็ต้องแบบไปหาแคปชั่นสู้ชีวิตมาอ่านอย่างสู้จนกว่าจะล้มอะไรแบบนั้นมาปลุกใจตัวเอง คือความรู้สึกพวกนี้มันมันวนเวียนอยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะครับ
เป็นเรื่องธรรมดามาก ๆ เลยค่ะ ในโลกทุกวันนี้เนาะมันมีความท้าทายเยอะ ความคาดหวังก็สูง ความรู้สึกท้อ หมดแรง หรือแบบไม่อยากไปต่อแล้ว มันมันเกิดขึ้นได้กับผู้คนจริง ๆ ค่ะ
ครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาชวนคุยเรื่องนี้กันแบบเจาะลึกหน่อยครับ การรับมือกับความยากลำบาก ไอ้ภาวะที่คนชอบพูดกันว่าหมดไฟหรือ burnout เนี่ย
อ่าฮะ
แล้วก็เรื่องความล้มเหลวด้วย แล้วที่สำคัญเลยคือ พลังของการปรับมุมมองความคิดของเราเนี่ย แล้วก็การสร้างสิ่งที่เรียกว่า ความเข้มแข็งทางใจหรือ resilience
อืมอืม
โดยเราจะลองกลั่นกรองมุมมองจากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งเลยครับ ทั้งบทความจิตวิทยา ข้อคิดจากคนที่เจอมาจริง ๆ หรือเทคนิคที่เอาไปใช้ได้เลย
หมดไฟจากบทความวิชาการเลยนะคะ หรือเทคนิคปรับความคิดจากผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
หรือแม้แต่เรื่องของคนที่เขาก้าวข้ามช่วงเวลายากๆมาได้จริง ๆ เนี่ย มันมีแง่มุมไหนที่เราจะหยิบมาทำความเข้าใจ แล้วก็เอ่อเอามาปรับใช้เพื่อสร้างพลังใจให้เราได้บ้าง
ครับ เป้าหมายของเราก็คืออยากจะสกัดเอาแก่นสำคัญจากข้อมูลเหล่านี้แหละครับ มาดูกันว่าเราจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจความท้าทายแล้วก็ค้นพบความเข้มแข็งที่อาจจะซ่อนอยู่ในตัวเราเนี่ย เพื่อที่จะก้าวต่อไปได้ยังไง เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า เรื่องของการต้องสู้ต้องดิ้นรนเนี่ยมันเหมือนเหมือนเป็นเรื่องปกติในชีวิตไปแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้
ค่ะ
อย่างแคปชั่นที่เห็นบ่อยๆ ขอบคุณความไม่มีที่ทำให้รู้วิธีลุกขึ้นสู้ อะไรแบบนี้มันก็สะท้อนว่าเออ หลายคนก็คงเคยผ่านจุดนั้นมาแหละ
ใช่ค่ะ
หรืออย่างในเว็บบอร์ดดัง ๆ อย่างพันทิปเนี่ย ก็ยังมีคนมาตั้งกระทู้ถามอยู่เรื่อย ๆ ว่า ล้มเหลวแล้วทำไงดี ผ่านไปยังไง แสดงว่านี่มันเป็นโจทย์ใหญ่ในใจของหลาย ๆ คนเลย
และมันมีภาวะหนึ่งที่เกี่ยวข้องกันมาก ๆ เลยนะคะ คือภาวะหมดไฟในการทำงานหรือ Burnout Syndrome
อ๋อครับ เบิร์นเอา
ใช่ค่ะ มีบทความที่น่าสนใจจากวารสารการแพทย์ทหารอากาศ เขาอธิบายไว้ว่ามันไม่ใช่แค่เหนื่อยธรรมดานะคะ
ครับครับ
แต่มันเป็นผลจากความเครียดเรื้อรังเลยที่มาจากการทำงานหนักๆสะสมมานานๆ จนมันส่งผลกระทบชัดๆ เนี่ยมี สาม ด้านหลักๆ เลยค่ะ คือ หนึ่ง รู้สึกเหนื่อยล้าทางอารมณ์แบบมากๆเลย เหมือนพลังใจมันหมดเกลี้ยง
อืม
สอง คือเริ่มมองความสามารถตัวเองในแง่ลบ รู้สึกว่าเฮ้ยทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ไม่เก่งเลย
ครับ
แล้วก็ สาม คือเริ่มรู้สึกเหินห่าง ไม่ผูกพัน หรือบางทีก็มองคนในที่ทำงานในแง่ลบไปหมดเลย
โห ฟังดูแล้วมันมันกระทบกับชีวิตโดยรวมเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องงานอย่างเดียวแล้ว
ถูกต้องค่ะ มันส่งผลเสียทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจ ความสัมพันธ์ จนกระทั่งองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ย
ครับ
เขาจัดให้ภาวะเนี้ยเป็นปรากฏการณ์ที่เกี่ยวเนื่องกับการทำงานที่แบบว่าควรต้องได้รับการดูแลเลยนะคะ
ขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ สัญญาณเตือนง่าย ๆ ที่เราพอจะสังเกตได้ เช่น ร่างกายมันอ่อนเพลียผิดปกติ นอนไม่ค่อยหลับ ปวดเนื้อปวดตัวง่าย หรือด้านอารมณ์ที่แบบหงุดหงิดง่าย เศร้าๆ มองโลกในแง่ร้าย หรือเริ่มสงสัยในคุณค่าตัวเอง อันนี้ก็เป็นสัญญาณได้ค่ะ
แล้วแล้วอะไรเป็นปัจจัยเสี่ยงหลัก ๆ ครับ ที่ทำให้คนเราไปถึงจุดนั้นได้ จุดที่เบิร์นเอาท์
มีหลายอย่างเลยค่ะ แต่ที่เจอบ่อยๆนะคะ ก็เช่น ภาระงานที่มันหนักไปหรือเร่งรีบเกินไปจนไม่มีเวลาพักผ่อนเลย
อืม ครับ
หรือความรู้สึกว่าเราควบคุมอะไรในงานไม่ได้เลย ขาดอำนาจตัดสินใจ
อ่าฮะ
หรือแม้แต่การทำงานในสภาพแวดล้อมที่รู้สึกว่าไม่ยุติธรรม ไม่ได้รับความไว้วางใจ หรือว่าไม่ได้รับการตอบแทนที่มันเหมาะสมกับที่ทุ่มเทไป สิ่งเหล่านี้มันบั่นทอนพลังใจเราไปเรื่อย ๆ เลยค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะในกลุ่มที่ทำงานบริการ หรือคนที่ต้องดูแลคนอื่นเยอะ ๆ อย่างบุคลากรทางการแพทย์ อันนี้จะมีความเสี่ยงสูง เพราะต้องแบกรับความคาดหวัง ความกดดันเยอะมาก
อืม พอพลังใจมันถูกบั่นทอนไปเรื่อยๆ แบบนี้ ก็ไม่แปลกเลยที่จะรู้สึกอยากยอมแพ้ เหมือนที่ Mission to the Moon เขาเคยพูดถึงความรู้สึกแบบ ใครจะสู้ก็สู้ไป ฉันจะนอน
อืม
หรือแนวคิดที่ว่าเหมือนเกิดเงินเฟ้อของความพยายาม คือพยายามเท่าไหร่เท่าไหร่ก็รู้สึกว่ามันไม่พอ ไม่เห็นผลสักที ในโลกที่มันหมุนเร็วจริง ๆ นะครับ สมัยนี้
ใช่เลยค่ะ แล้วความรู้สึกขัดแย้งในใจแบบนี้นะคะ มันเชื่อมโยงกับอีกแนวคิดทางจิตวิทยา ที่ Mission to the Moon เขาก็อธิบายไว้เหมือนกัน คือ ภาวะการรับรู้ไม่ลงรอย หรือ cognitive dissonance
Cognitive dissonance
ใช่ค่ะ มันคือสภาวะที่เราจะรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจมากๆ เวลาที่เรามีความคิด ความเชื่อหรือได้รับข้อมูลสองชุดที่มัน
เราเคยเชื่อมาตลอดว่า เฮ้ย เราเป็นคนเก่ง แต่พอโตขึ้นออกไปเจอโลกกว้างเจอคนเก่งกว่าเราเยอะแยะไปหมดไอ้ความเชื่อเดิมมันก็เริ่มสั่นคลอน
อ่าฮะ
หรือเคยเชื่อว่าพยายามแล้วต้องสำเร็จสิ แต่ชีวิตจริงกลับเจอความล้มเหลวซ้ำๆแบบนี้ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ความขัดแย้งนี่แหละ มันสร้างความสับสน สงสัยในตัวเอง สงสัยในเส้นทางที่เรากำลังเดินอยู่ จนบางครั้งนะคะ เพื่อลดความอึดอัดตรงนี้ เราอาจจะเริ่มหลีกเลี่ยงความพยายามใหม่ ๆ ไปเลย
อ๋อ
เพราะกลัวจะเจอความผิดหวังซ้ำๆมาตอกย้ำว่า เออ ความเชื่อเดิมเรามันผิด หรือเราไม่เก่งพอจริง ๆ ซึ่งซึ่งการปกป้องตัวแบบนี้นะคะ บางทีมันก็นำไปสู่อีกกับดักหนึ่งได้เหมือนกัน
กับดักที่ว่านี่คืออะไรครับ น่ากลัวจัง
คือสิ่งที่เรียกว่าการทำลายตัวเองค่ะ หรือ self sabotage
Self sabotage
ใช่ค่ะ Mission to the Moon เขาอธิบายว่า มันคือพฤติกรรมที่ดูเผินๆ เหมือนเรากำลังปกป้องตัวเองนะ จากความเจ็บปวด แต่ผลระยะยาวคือมันกลับไปขัดขวางความก้าวหน้า หรือความสุขของเราเองซะงั้น
พอจะมีตัวอย่างไหมครับว่า พฤติกรรมแบบไหนที่เข้าข่าย self sabotage บ้างครับ
อาจจะแสดงออกมาได้หลายรูปแบบเลยค่ะ เช่น การปฏิเสธความช่วยเหลือทั้งๆที่จริง ๆ เราต้องการนะ
อืม
หรือการตั้งเป้าหมายที่มันสุดโต่งไปเลย สูงเกินจริงจนยังไงก็ทำไม่ได้ หรือบางทีก็ต่ำเกินไปจนไม่ท้าทายไม่เกิดการพัฒนา
ครับ ครับ
การหลีกเลี่ยงความสัมพันธ์ หรือการพูดจาตำหนิติเตียนตัวเองอย่างรุนแรงบ่อยๆ
โห
บางทีก็การหาข้ออ้าง โทษนั่นโทษนี่ไปก่อนเสมอ หรือแม้กระทั่งการไม่กล้าบอกความต้องการของตัวเอง เพราะกลัว กลัวถูกปฏิเสธ กลัวถูกตัดสิน ทั้งหมดนี้มันเหมือนเราสร้างกำแพงขึ้นมาป้องกันตัวเองค่ะ แต่กำแพงนั้นมันก็ขังเราไว้ไม่ให้เราเติบโตไปด้วยเหมือนกัน
โอ้โห เป็นกับดักทางความคิดที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ฟังดูเหมือนเราสร้างปัญหาให้ตัวเองโดยไม่รู้ตัวเลย แต่แต่ในอีกมุมหนึ่งนะครับ ข้อมูลจากเพจ iStrong เนี่ยเขากลับเสนอแนวคิดที่น่าสนใจมากเลย เขาบอกว่าจริง ๆ แล้ว ความล้มเหลวเนี่ย มันอาจจะไม่มีอยู่จริงเลยก็ได้นะ
อืม
มันเป็นแค่ผลตอบรับหรือการตีความของเราเองเท่านั้นเอง
โห เป็นการเปลี่ยนมุมมองที่ทรงพลังมากเลยนะคะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ มันไม่ใช่การปฏิเสธสิ่งที่เกิดขึ้นนะ แต่เป็นการเลือกที่จะเรียนรู้จากมัน แทนที่จะให้มันมาตีตรา มาตัดสินว่าเราเป็นคนล้มเหลว ซึ่งมุมมองแบบนี้ล่ะค่ะ คือหัวใจสำคัญเลยของสิ่งที่เรียกว่าความยืดหยุ่นทางใจ หรือ resilience
resilience คำนี้ได้ยินบ่อยขึ้นเรื่อย ๆ เลยครับ มันคืออะไรกันแน่ครับ แล้วเราจะสร้างมันขึ้นมาได้ไหมครับ มันเป็นพรสวรรค์หรือเปล่า
ข้อมูลจากแอป Lemon แปด อธิบาย resilience ไว้อย่างเห็นภาพเลยค่ะ เขาบอกว่ามันคือความสามารถในการล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ได้
อ๋อ ล้มแล้วลุก
ใช่ค่ะ คือการปรับตัว การเผชิญหน้ากับความยากลำบาก ความเปลี่ยนแปลง หรือความผิดหวัง โดยที่เราไม่สูญเสียความหวังหรือความเป็นตัวเองไป ไม่ใช่ว่าคนที่มี resilience จะไม่เคยล้มเลยนะคะ
ครับ
แต่เขาไม่ปล่อยให้การล้ม มานิยามว่าเขาคือใคร และข่าวดีมาก ๆ ก็คือ resilience ไม่ใช่พรสวรรค์ติดตัวมาแต่เกิดค่ะ แต่เป็นทักษะที่ฝึกฝนได้ค่ะ
อ๋อ ฝึกได้ด้วยแล้ว แล้วเราจะฝึกทักษะนี้ได้ยังไงบ้างครับ อะไรคือองค์ประกอบสำคัญของมันครับ
จากข้อมูลหลาย ๆ ที่เลยนะคะ ทั้งงานวิจัยต่าง ๆ เนี่ย ชี้ไปที่ปัจจัยหลัก ๆ อยู่ สาม ด้านค่ะ หนึ่ง คือการมองโลกในเชิงบวก หรือ optimism
ครับ
บวกแต่แต่ไม่ใช่บวกแบบโลกสวยนะคะ
อ๋อ ไม่ใช่โลกสวย
ไม่ใช่ค่ะ เป็นการมองตามความเป็นจริง แต่เลือกที่จะโฟกัสไปที่ความเป็นไปได้ หรือสิ่งดี ๆ ที่มันยังเหลืออยู่
ครับ
สอง คือการตระหนักรู้ในตัวเองหรือ self awareness คือการรู้เท่าทันอารมณ์ ความคิด ความรู้สึกตัวเอง มีสติอยู่กับปัจจุบัน
รู้ทันตัวเอง
ใช่ค่ะ และ สาม คือการมีความสัมพันธ์ที่ดีหรือ connection การมีคนที่ไว้ใจ เข้าใจ แล้วก็พร้อมจะ support เราเนี่ยเป็นแหล่งพลังใจที่สำคัญมากๆ ที่ช่วยให้เราฟื้นตัวได้เร็วขึ้นจริง ๆ ค่ะ
การมองบวกแบบเข้าใจโลก
ใช่
การรู้ทันตัวเอง
ใช่
แล้วก็การมีคนรอบข้างที่ดี
ใช่ค่ะ
อืม แล้วการฝึกฝนในชีวิตประจำวันล่ะครับ พอจะมีแนวทางไหม
มีหลายวิธีที่แนะนำกันค่ะ อย่างแรกเลยคือฝึกยอมรับสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมของเรา
ครับ
ใช่ค่ะ อย่างที่สองลองให้ความหมายใหม่กับความล้มเหลวหรือข้อผิดพลาด ถามตัวเองว่า เอ๊ะ สิ่งนี้กำลังสอนอะไรเราอยู่ แทนที่จะโทษตัวเองอย่างเดียว
อืม ถามตัวเอง
ค่ะ อย่างที่ สาม คือ หมั่นดูแลพลังงานใจของเรา อย่าปล่อยให้มันหมดเกลี้ยง รู้จักพักผ่อน เติมพลังด้วยกิจกรรมที่เราชอบ หรือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดี
ครับครับ ดูแลใจ
และสุดท้ายสำคัญมาก ๆ คือ กล้าที่จะขอความช่วยเหลือเมื่อเราต้องการจริง ๆ ค่ะ การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรสู้ต่อ เมื่อไหร่ควรถอยมาพัก หรือเมื่อไหร่ควรพึ่งพาคนอื่นเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของความเข้มแข็งเหมือนกันนะคะ
โอ้ยชัดเจนเลยครับ การปรับมุมมอง การมีสติรู้ทันตัวเอง แล้วก็การมีคนรอบข้างคอยสนับสนุนที่สำคัญจริง ๆ พอพูดถึงเรื่องนี้แล้วผมนึกถึงเรื่องราวของน้องทัน สาวน้อยคิดบวกที่เคยแชร์ในช่อง Cloud Show เลยครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เคยฟังเหมือนกัน
มุมมองการคิดบวกของน้องทันน่าสนใจมากเลยครับ เขาไม่ได้มองว่าบวกคือการหลอกตัวเองว่าทุกอย่างดีนะ
อืม เปอร์เซ็นต์นะ
ใช่ใช่ใช่
คือถ้าใจมันพร้อมสู้ ใจมันพร้อมที่จะลอง มันก็เหมือนกับเราก้าวข้ามความกลัวไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วจริง ๆ นะคะทำให้เรากล้าที่จะเผชิญหน้ากับปัญหา หรือความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ได้
ใช่เลยครับ อย่างประสบการณ์ตรงของน้องทันเลยที่ต้องปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายครั้งใหญ่ แล้วก็ต้องรับมือกับสายตา หรือบางทีก็คำถามแปลกๆจากคนรอบข้าง
ค่ะ
เขาเลือกที่จะไม่เอาความคิดหรือคำพูดคนอื่นมาบั่นทอนตัวเอง น้องทันมีประโยคหนึ่งที่ผมว่าเออมันน่าคิดมากๆ คือเขาบอกว่า พอเราเอาความคิดของคนอื่นมาเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่าเรามาตัดสินตัวเอง โดยที่ยังไม่มีใครตัดสินเราเลย
โห จริงเลยค่ะ
เขาค่อยๆ สร้างความคุ้นเคยกับการเปลี่ยนแปลง จนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตปกติของเขาไปได้เลย
และที่น่าสนใจคือการที่ต้องเผชิญข้อจำกัดนั่นเองนะคะ มันก็ทำให้น้องทันพัฒนาทักษะอื่น ๆ ขึ้นมาด้วย อย่างที่เขาเล่าคือ การวางแผน การมีความรับผิดชอบมากขึ้น เพราะต้องจัดการชีวิตประจำวันภายใต้เงื่อนไขทางกายภาพที่เปลี่ยนแปลง
ครับ
ซึ่งมันกลายเป็นจุดแข็งในด้านอื่นไปด้วยซะงั้น นี่เป็นตัวอย่างที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ ของการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในการเติบโตจริง ๆ
ครับ หลังจากที่เราพอจะเข้าใจปัญหาทั้งเรื่อง Burnout กับดักทางความคิดอย่าง Self Sabotage และก็รู้จักแนวคิดเรื่อง Resilience รวมทั้งได้เห็นตัวอย่างดีๆ อย่างน้องทันแล้วคำถามสำคัญเลยคือ แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ เราจะเอาสิ่งเหล่านี้มาปรับใช้ในชีวิตจริงของเราได้ยังไงบ้าง มีคำแนะนำที่เป็นรูปธรรมไหมครับ
มีหลายแนวทางที่น่าสนใจเลยค่ะ อย่างเพจ iStrong นะคะ เขาแนะนำ ห้า ขั้นตอนง่ายๆ ในการก้าวข้ามความล้มเหลว คือ หนึ่ง. ขอบคุณที่มันเกิดขึ้น เออ มองเป็นบทเรียนไปเลย
ขอบคุณความล้มเหลว
ใช่ค่ะ สอง. เรียนรู้จากสิ่งที่พลาดไป สาม. หาวิธีการหรือหาทรัพยากรใหม่ๆ สี่. ลงมือทำอีกครั้ง และ ห้า. ทำต่อไปอย่าเพิ่งหยุดง่าย
ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ๆ ส่วนพวกคำคมจากสนุกที่เราเห็นกันบ่อยๆ อันนั้นก็เหมือนเป็นเชื้อเพลิงเติมใจได้ดีนะคะ อย่างพยายามครั้งที่ร้อยยังดีกว่าท้อถอยทั้งที่ยังไม่ได้ทำ
อืม
หรือเป้าหมายมีไว้พุ่งชน คำพูดคนมีไว้ผลักดันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับครับ มีคำแนะนำจากแหล่งอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่จะช่วยเสริมพลังใจ หรือว่าช่วยรับมือกับความท้อแท้ได้
มีค่ะ อย่างน้องทันเองเนี่ยเขาก็เน้นย้ำเรื่องการเห็นคุณค่าในความสำเร็จเล็ก ๆ น้อย ๆ ในแต่ละวันมาก ๆ เลย
ความสำเร็จเล็ก
ใช่ค่ะ ไม่ต้องรอเรื่องใหญ่ ๆ เช่น แค่เราตื่นมาทำงานทันเวลา หรือทำอาหารง่าย ๆ กินเองได้สำเร็จ อันนั้นน่ะก็คือความภาคภูมิใจในตัวเองแล้ว
ๆ อ๋อ
น้องทันเปรียบเหมือนการออมเงินทางใจค่ะ คือสะสมความรู้สึกดีๆ ทีละนิดทีละนิด เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันให้ใจเราแข็งแรงขึ้น
ออมเงินทางใจชอบคำนี้จังครับ
ส่วนบทความจากไทยเจโอนะคะ ก็มีข้อเสนอแนะนำในการจัดการภาวะหมดไฟที่น่าสนใจคือ หนึ่ง. ต้องทำความเข้าใจแล้วก็จัดการความเครียดให้ถูกวิธี รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา
ครับ จากการความเครียด
หรือ สอง. ลองทบทวนข้อดีข้อเสียของงานที่ทำอยู่ หรือถ้าถึงจุดที่แบบต้องตัดสินใจเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ก็ควรใช้เวลาค้นหาเป้าหมาย หรือสิ่งที่เรารักจริง ๆ ที่เรียกว่า passion นะคะ
หา passion
ใช่ค่ะ แล้ววางแผนชีวิตให้สอดคล้องกัน แต่ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือการอยู่กับปัจจุบันอย่างมีความสุข ซึ่งทำได้โดยการดูแลตัวเองทั้งกายใจ จัดการสภาพแวดล้อมให้ดี แล้วก็รู้จักทำงานแต่พอดีไม่หักโหมเกินไป
ครับครับพอดีพอดี
และเพื่อรับมือกับไอแนวโน้ม self sabotage ที่เราคุยกันไปตอนต้นนะคะ Mission to the Moon เขาก็แนะนำให้เราหมั่นเช็คอินความรู้สึกตัวเองบ่อยๆ
เช็คอินความรู้สึก
ค่ะ รู้เท่าทันความคิดลบๆของเรา ฝึกให้อภัยตัวเอง เมื่อทำพลาด กำหนดเป้าหมายการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน แล้วก็กล้าที่จะสื่อสารความต้องการของเราอย่างตรงไปตรงมามากขึ้น
ฟังดูแล้วการสนับสนุนจากคนรอบข้างเนี่ย เป็นปัจจัยร่วมที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะจากครอบครัวของน้องทันเอง หรือปัจจัยเรื่อง connection ในการสร้าง resilience ที่เราคุยกัน
ใช่เลยค่ะ
รวมถึงมุมมองของน้องทันที่ว่า การเป็นผู้ให้ การรับฟังคนอื่น ก็ช่วยเติมพลังใจให้เราได้เหมือนกันนะครับเนี่ย
จริงค่ะ การให้และการรับมันเติมเต็มกันได้
ครับ มาถึงตรงนี้เราก็ได้สำรวจแง่มุมต่างๆ ของการเผชิญหน้ากับความท้าทายกันมาพอสมควรเลยนะครับ ตั้งแต่การยอมรับความรู้สึกเหนื่อยล้า ภาวะหมดไฟ
ค่ะ
การทำความเข้าใจกับดักทางความคิดที่อาจจะฉุดรั้งเราไว้
ค่ะ
การมองว่าความเข้มแข็งทางใจหรือ resilience เนี่ย เป็นทักษะที่เราสร้างได้ ฝึกฝนได้
อืม ใช่ค่ะ
พลังของการปรับมุมมอง แล้วก็แนวทางปฏิบัติที่จะช่วยให้เราลุกขึ้นแล้วก็ก้าวต่อไปได้
ใช่ค่ะ ชีวิตกับความท้าทาย ความผิดหวังหรือความล้มเหลวเนี่ย มันเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะคะ แต่สิ่งสำคัญที่เราได้เห็นจากข้อมูลทั้งหมดนี้คือ เราไม่ได้ไร้ทางสู้นะคะ
ครับ
เราสามารถเรียนรู้ เราเติบโต แล้วก็แข็งแกร่งขึ้นจากทุกประสบการณ์ได้เสมอ การมีสติรู้ทันตัวเอง การปรับมุมมอง แล้วก็การสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีเนี่ย คือเครื่องมือสำคัญที่เรามีอยู่ในมือค่ะ
ครับ ก่อนจะจากกันไปวันนี้ผมอยากทิ้งท้ายด้วยคำถาม ให้ลองนำกลับไปคิดต่อยอดกันดูนะครับว่า นอกเหนือจากการแค่ล้มและลุกขึ้นใหม่เนี่ย ประสบการณ์ความยากลำบากที่เราแต่ละคนเคยเผชิญมา มันอาจจะกำลังบอกใบ้หรือกำลังเปลี่ยนมุมมองของเรา ที่มีต่อคำว่า ความสำเร็จ หรือความหมายที่แท้จริงของชีวิต ในแบบที่เราอาจไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลย ก็เป็นได้นะครับ
อืม น่าคิดมากค่ะ
หรือบางทีคำคมสร้างพลังใจที่เราชอบแชร์กันกดไลค์กันเนี่ย อาจจะไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆหรูๆก็ได้ แต่จริงๆ แล้วมันอาจจะเป็นกลไกทางจิตใจ ที่สะท้อนความพยายามในการสร้าง resilience ของพวกเราอยู่ลึกๆ ก็เป็นได้ ลองเก็บไปทบทวนกับตัวเองดูนะครับ